กตนขอแชร์ กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง เคยสงสัยไหมคะ ว่าการจัดซื้อจัดจ้าง วิธีเฉพาะเจาะจง มีขั้นตอนอะไรบ้าง กตนขอแชร์ วันนี้ขอเสนอ เจ็ด ขั้นตอนหลักในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง โดยวิธีเฉพาะเจาะจงค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนที่ หนึ่ง สำรวจความต้องการและทำแผนประจำปีค่ะ ต้องรู้ก่อนว่าปีนี้เราจะใช้อะไรบ้าง ต่อด้วยขั้นตอนที่ สอง นี่คือหัวใจเลยค่ะ การทำ ที โอ อาร์ และราคากลางตามระเบียบข้อ ยี่สิบเอ็ด หัวหน้าหน่วยงานจะแต่งตั้งคนมาทำเพื่อกำหนดสเปค และหลักเกณฑ์การคัดเลือก พอได้ร่างสเปคแล้ว ตามระเบียบข้อ สี่สิบห้า เจ้าหน้าที่ต้องทำรายงานขอซื้อขอจ้างตามข้อ ยี่สิบสอง เสนอหัวหน้าหน่วยงาน ถ้างานนั้นต้องการความรอบคอบ หัวหน้าอาจสั่งให้เปิดรับฟังความคิดเห็นก่อนก็ได้นะคะ เพื่อความโปร่งใสและไม่กีดกันใครค่ะ ขั้นตอนที่ สาม คือรายงานขอซื้อขอจ้างและแต่งตั้งกรรมการค่ะ ข้อนี้สำคัญมากตามระเบียบข้อ ยี่สิบสอง วงเล็บหนึ่ง ต้องระบุเหตุผลความจำเป็นให้ชัดเจนว่าทำไมถึงต้องซื้อสิ่งนี้ เมื่อได้รับอนุมัติก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ เจ้าหน้าที่จะติดต่อไปยังผู้มีอาชีพโดยตรง พิจารณาตาม ที โอ อาร์ และราคากลางที่ตั้งไว้ แล้วทำรายงานผลการพิจารณา เสนอผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เพื่อให้หัวหน้าหน่วยงานเซ็นอนุมัติค่ะ มาถึงโค้งสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า เมื่ออนุมัติแล้วอย่าลืมต้องทำประกาศผู้ชนะในระบบด้วยนะคะ ต่อด้วยขั้นตอนที่ หก การทำสัญญา และปิดท้ายที่ขั้นตอนที่ เจ็ด การบริหารสัญญาค่ะ แต่ระวังนะคะ แม้จะดูเหมือนง่าย แต่มีจุดอ่อนที่พบบ่อยจนเป็นความเสี่ยง เช่น การล็อกสเปค การเขียน ที โอ อาร์ ที่จำกัดสเปคจนเกินไป จะทำให้เหลือผู้เสนอราคาได้เพียงรายเดียว ซึ่งถือว่าเป็นการกีดกันทางการค้า และทำให้หน่วยงานเสียโอกาสในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แบบนี้อันตรายค่ะ ราคากลางไม่โปร่งใส ตั้งราคาสูงเกินจริง หรือไม่มีหลักฐานสืบราคาตลาด การละเลยการประกาศ ได้ผู้ชนะแล้วแต่เงียบหายไม่ลงระบบ การลงนามในสัญญาหรือแก้ไขสัญญา โดยผู้ไม่มีอำนาจทำให้สัญญานั้นเป็นโมฆะหากเกิดข้อผิดพลาด การแบ่งซื้อแบ่งจ้าง การซื้อของไม่ตรงกับรายการที่ได้รับจัดสรร การตรวจรับ ตรวจรับช้า ตรวจรับทั้งๆที่งานยังไม่แล้วเสร็จตามสัญญา หรือของไม่ครบแต่เซ็นผ่าน อย่าหาทำนะคะ การดำเนินการไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่ระเบียบกำหนด ปฏิบัติไม่ตรงตามระเบียบ แม้เจตนาเราจะดี แต่วิธีการที่ไม่ถูกต้องก็อาจทำให้การจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้น ถูกสั่งยกเลิก หรือถูกตรวจสอบในภายหลังได้นะคะสำหรับใครที่อยากเป๊ะระเบียบให้มากขึ้น สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่นี้ เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ความโปร่งใสเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ